เจอไม่เจอก็ไม่เป็นไรถ้าเกิดมีบุญสัมพันธ์คงได้เจอแม่ชีอะไรเงี้ย
ก็เมื่อกี้เปิดเสียง ก็เมื่อกี้คนเขาโทรมาเขาก็บอกว่า ไปแล้วบอกเบอร์ผิด
ไม่เจอค่ะ
แล้วเขาว่ามีบุญสัมพันธ์คงได้เจอเนาะ
ใช่นี่ยังบอกมีถ้าเกิดมีบุญสัมพันธ์คงได้เจอแม่ชี
มีบุญสัมพันธ์คงได้เจอ
ผมโทรไปเช็คดูเขาบอกว่าไม่ใช่คนละคน
เพราะว่าอะไรอ่ะไกลแค่ไหนคนก็จะมา
เออค่ะ
เพราะว่าอะไรครั้งหนึ่งในชีวิตถ้าได้เจอพระสัทธรรม
ใช่ ใช
ได้ต่อตรงกับพระสัทธรรมมันคุ้มค่าของการเกิด
่ ใช่
คนมีบุญนะคนได้ฟังธรรม
อืม
คนได้ฟังพระสัทธรรมและเป็นพระสัทธรรมที่เป็นแก่นของศาสนา
ใช่ใช่
นอกนั้นเป็นเปลือกละทิ้ง
ใช่
ถูกไหมอ่ะ
ใช่
เราวนเวียนกันมาหลายภพหลายชาติแล้ว
อืม
เรามาเพื่อจบเราไม่มาเพื่อ
อืมอืม
ก่อกันมาเยอะแล้ว
อืม
มันพอแล้ว สำหรับคนที่ต้องการที่จะเดินสู่ความพ้นทุกข์จริงๆนะ
ใช่ใช่ใช่
พ้นทุกข์จริงๆนะกูสนับสนุน
ใช่
ทุกอย่าง
อืม
นี่ก็มีมาจากกรุงเทพเนี่ย
อืม
ยังเดินอยู่ข้างหลังเลย
เหรอคะ
ลางาน
อืม
เมื่อคืนก็กางเต็นท์เนี่ยลางานมา 4 วัน
อืม อืม
กับที่ก็ยังไม่เสร็จคนก็มาไม่หยุด
อืม
แล้วเงินก็ไม่ได้มีสร้างนะเชื่อไหม
อืม
วันนี้ขาดอะไรแม่ครูก็บอกไป
อืม
พอได้มาก็มาทำ
อืม
อย่างเงี้ยแม่ครูไม่มีตังค์เพราะว่าสถานที่อย่างเงี้ยเป็นสถานที่คือแม่ครูบอกเลยว่าสร้างครั้งเดียว
อืม ค่ะ
ครั้งเดียวแล้วเป็นประโยชน์มหาศาลทิ้งไว้เป็นสมบัติของโลกมอบให้พุทธธรรมสงฆ์ ไม่ใช่สมบัติของใครแล้วพวกเราแหละได้ประโยชน์
ค่ะใช่
พวกเราได้ประโยชน์นี่เราเสียสละนะ
อืม อืม
เหนื่อยมาดูให้มาสอนให้ นะและตรงนี้เราก็จะมอบให้ ศาสนา เราก็ไม่ได้เป็นเจ้าของ
อืม ค่ะ
แต่เราอยากให้คนมาเทศสถานที่
ค่ะค่ะ
ยิ่งเฉพาะผู้หญิง
อืมใช
<laughs> เราเน้นผู้หญิงเลย
่ อืม
ผู้หญิงไปอยู่ไหนก็ลำบากใช่ไหมแต่ครูบาอาจารย์ที่ดีก็มีเยอะนะแต่เราเข้าถึงท่านยากเพราะว่าอะไร
อืม ค่ะใช่ใช่ใช่ค่ะ ใช่ใช่ถูกถูกอ่ะ
กว่าจะเข้าไปคุยกับท่าน
ใช่
พระอุปถาค่ณะพระก็เข้าใกล้พระก็ไม่ได้อีก
ใช ใช่
จะพูดอะไรก็พูดไม่ได้อีกเงี้ยมันจะเข้าถึงได้ไงอ่ะ คือธรรมมันต้องเปิดเผยอะเนาะแต่ถ้ามันเป็นพิธีรีตองเยอะมันไม่ไหว
ถูกอ่ะ ใช่
มันเลยมองว่าโอ้โหพระอรหันต์เป็นสิ่งที่สูงส่ง
ใช่อืม
พระอรหันต์คือคนธรรมดาที่รู้จักตัวเองว่าตัวตนที่แท้จริงของเราไม่มีแค่นั้นเอง
อืม อืมอืม
มันไม่ได้เป็นพระอรหันต์ถ้าใครเป็นพระอรหันต์น่ะมันโกหกมึง
อืม อืมอืม
เพราะความเป็นพระอรหันต์เนี่ยมันคือความสิ้นตัวตนแล้วมันจะเป็นพระอรหันต์ได้ไหม
อืม อืม
ไม่ได้ มันมีแต่ชื่อ
ใช่
กูบอกกูไม่เป็นอะไรทั้งนั้นน่ะ
ใช่ อืม
เขาให้กูเป็นอาจารย์กูก็ไม่เป็น
อืม
เขาให้กูเป็นแม่ชีกูก็ไม่เป็น กูเป็นมาหมดแล้ว
อืม อื
ลูกผัวตัวเมีย
ม อืม
ครูบาอาจารย์นักเรียนกูเป็นมาหมดแล้วกูขอชาติหนึ่งกูไม่อยาก
อืม อื
กูพอแล้วไง
ม อืม
แล้วกูก็เป็นคนอย่างเงี้ยถ้าแต่ก่อนเราปฏิบัติเกือบ10 ปีนะ เราอยู่ในกฎระเบียบเราแอบไปหมดเลย
เออ
ทำทุกอย่างด้วยความแอบมารยาททำทีละข้อรักษาศีลทีละอย่าง
อืมใช่ อืม
มรรคเดินทีละอย่างสังโยชน์ละทีละข้อมันไม่ใช่
อืม อืม
มันไม่ใช่แล้วหาครูบาอาจารย์บอกสอนไม่มี จนมันทุกข์หนักอ่ะต้องกักตัวอยู่คนเดียว3 เดือนอ่ะถึงจะเห็นความจริงทั้งวันทั้งคืน หมดที่พึ่งแล้วหมดที่ไปแล้ว ขอมอบตัวถวายชีวิตแล้ว ขออยู่กับลมหายใจจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ความรู้ความจำที่มีทั้งหมดกูทิ้งหมด ทิ้งหมด การเริ่มต้นคือการทิ้งหมด
ค่ะ
จำไว้ไม่ยากไม่ต้องไปล้างอะไรเลย
ทิ้งหมดเลย
แล้วเริ่มใหม่ในขณะปัจจุบันเพราะธรรมแท้มีได้ในขณะปัจจุบันเท่านั้น เลยจากปัจจุบันไม่มีหาอะไรเป็นธรรมแท้เลยเป็นธรรมเมาหมด กูจับ keyword ตรงนี้ได้เนี่ยกูดำรงสติในปัจจุบันต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องอุปทานถูกถอดถอนอนุสัยถูกถอดถอนอาสวะสิ้นเอง แต่ก่อนกูพยายามจะวางกูพยายามจะสิ้นอาสวะกูพยายามจะดับอุปทานมันยิ่งมีแต่อัตตา
ใช่ใช่ไม่ฉีด
แต่กูไม่พยายามมันไปแล้วกูทำมาหมดแล้วทั้งชีวิตกู
เลย
เดินเข้าป่าอยู่กับป่านี้ไปอยู่วัด หนีครอบครัวพยายามจะไม่รักครอบครัวทำมาหมด เท่าที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะทำได้เพื่ออยากพ้นทุกข์ กูถึงแบบว่า พอวันที่กูได้รู้ความจริงคือเห็นความจริงกับตัวเองนะ กูลงไปนั่งกับพื้นสุดร้องไห้นะ ไม่มีใครบอกกูสักคำหนึ่ง หนทางนี้ไม่ได้หาเลยเลย มันหมดความเห็นผิดว่าเป็นกู แต่ก่อนเอากูไปได้ไปมีไปเป็นร้องไห้แทบตายนะ แล้วกูจะไปบอกคนยังไงนึกถึงตอนที่พระเจ้าบรรลุธรรมนะ ทำไมท่านไม่สอนมันยากเพราะว่า 99.99% มันไปทางนู้น และที่เขาสอนกันปฏิบัติธรรมก็ไปทางนู้น
ใช่ใช่
แต่ไอสิ่งที่เราเห็นมันเศษเสี้ยวนิดเดียวเองอ่ะมันอยู่ทางนี้ ทางที่ไม่มีผู้เดินทาง กูเลยอยากหนีเข้าป่า กูเลยอยากหนีเข้าป่า กูเลยไม่อยากบอกใคร เพราะกูรู้ว่าเป็นอันยากกูไม่อยากสอน แต่พอกูหนีไปกูก็เจอคนตามไปอีกกูหนีไปที่ไหนกูก็เจอคนตามไปอีกกูก็ดำริว่ากูไม่หนีแล้ว กูยอมรับ เพราะกูทำกรรมมาอย่างนี้ ในเมื่อกูทำกรรมมาอย่างนี้ชีวิตนี้กูถวายกูทำประโยชน์ได้ดีที่สุด ขอถวายเลย ความรู้ที่มีมาความเข้าใจที่มีมาสิ่งที่พ่อคุณมาสิ่งที่สละมาทั้งหมดขอถวายเป็นพุทธบูชา ให้ครูถึงมาทำสวนธรรมที่นี่ ถึงมาที่นี่ นี่แหละเป็นเหตุ เป็นไหมล่ะกูสู้มาด้วยน้ำตานองหน้าแล้วมึงมันหยดติ๋งๆเลย อารมณ์ทางกามไม่ต้องพูดเลยมึงเอ้ย ฮะ อารมณ์ความอยากความใคร่เป็นยังไง หมามันอยากจะเอาเลยอ่ะคิดดูอารมณ์กามอ่ะถึงพริกถึงขิงขนาดไหนอารมณ์อ่ะ
แล้วความคิดเนี่ยไม่เป็นคนที่มีความคิดเยอะมากแล้วความคิดบางทีเราไม่ทันมันก็ลากเราไปเลยอะค่ะ
โอ้โห มันสู้สติไม่ได้หรอก
ใช่สติเราไม่ทันใช่ใช่
อย่าเอาคิดไปดับคิด นิสัยปุถุชนชอบเอาคิดไปดับคิด มันก็ยิ่งเพิ่มคิด
ใช่ใช่
แต่เขามีความรู้สึกว่าเอาคิดไปดับคิดแล้วคิดน้อยลงอีบ้า สูตรมันก็บอกอยู่แล้วคิดดับคิดมันก็ได้คิด คิดคือภพถูกไหมและคิดใหม่คือภพไหม
ภพใหม่
สร้างภพเพิ่มไหม
ใช่
และไหนละมึงละภพ ฮะมึงละตรงไหน มึงก็ติดอยู่ในวังวนของความคิดพิจารณาธรรมเห็นธรรมพิจารณาธรรมเกิดดับไปบอกมันอนิจจังทุกขังอนัตตา
ใช่ใช่
มันก็เพิ่มอัตตาอยู่อย่างนั้น
วนอยู่อย่างนี้แหละ
เขาถึงมีคำถามว่าทำไมปฏิบัติมา5 ปี10 ปี20 ปีหนูยังเป็นอย่างนี้ใช่เพราะหนูใช้ความคิดไปดับความคิด เพราะหนูนึกว่าความคิดตัวนั้นคือสติปัญญามันไม่ใช่มันคือสัญญา มันไม่ใช่สติปัญญา ฐานอย่างเดียว ไปอยู่กับรู้ไม่ได้จนฐานตั้งมั่นนั่นแหละมันจะเป็นรู้ ฐานที่ตั้งมั่นที่จะเป็นรู้นี่คือสติตัวนี้ชำระกิเลสได้ หิริโอตปะศรัทธาความเพียรความตั้งมั่นความมุ่งมั่นความตั้งมั่นในพุทธธรรมสงฆ์มารจะมาในรูปแบบไหนก็แล้วแต่ ทุกความคิดทุกอารมณ์ที่จะมาเล่าร้อนเราจะไม่ออกจากพุทธะ คือตั้งมั่นในลมหายใจ หนึ่งลม หายใจอย่างมีคุณค่าในการตัดทุกข์ นี่แหละมึงว่าง่ายไหมอ่ะ ยังไม่ได้พูดถึงคัมภีร์เลยนะ แต่ก่อนแม่ครูเรียนคัมภีร์มาหมดศึกษาพระไตรปิฎกศึกษา5 เล่มจากพระโอษฐ์เป็นตัวแทน ทำโครงการต่างๆแล้วก็ทำในห้อง ICU อ่านทำไม้ผู้ป่วยฟังระยะสุดท้าย2 ปี กูก็ดับทุกข์ไม่ได้ เพราะเป็นความจำช่วยคนอื่นอยากให้พ้นทุกข์แต่ตัวเองยังทุกข์อยู่โคตรเจ็บปวดเลย ทำไมกูถึงอำลาวงการนี้ วงการจิตอาสา ทำไมกูถึงอำลาองค์การ หน้ากูแทบสุดแผ่นดินเลยนะเพราะกูละอาย พูดได้แต่ทำไม่ได้ บอกเขาหนทางหนึ่งความดับทุกข์แต่ตัวเองดับทุกข์ไม่ได้ เป็นสิ่งที่น่าอายมาก
จริงไม่
แล้วบอกใครไม่ได้ แล้วมึงจะไม่ให้ไม่น่ากูกลับไปช่วยสอนเนี่ยนะกูกลับไปไม่ได้นะ ตอนนั้นกูอายมากเลยอย่างเดียวเลยต้องกลับมาเอาตัวเองเลย แล้วทุกข์มากกว่าจะเอาอัตตาตัวนี้ลงเนี่ยเพราะมันเคยเป็นอาจารย์มาก่อนมันเคยเป็นผู้สอนมาก่อน จะให้เหยียบอัตตานี้ลงว่ามึงยังไม่รู้หาอะไรเลยนะ ที่มึงสอนของเก๊ยากมาก โอ้โหมันไม่ยอม โอ้โหน้ำตาแทบเป็นสายเลือดเลยมึง ลูกผัวก็ไม่เข้าใจที่บ้านก็ไม่เข้าใจนะ จะปรึกษาใครก็ไม่ได้ นะ ยิ่งกัลยาณมิตรคือเราเป็นคนสอนเขาไปแล้วอะนะ ปรึกษาไม่ได้คนเดียวหนทางนี้คนเดียวจริงๆ ผ่านมาด้วยแบบนี้แล้วมันได้ความแล้วเมื่อโดดเดี่ยวมันจะได้ความเด็ดเดี่ยว เด็ดเดี่ยวตอนแรกก็ก้ำเกินฝืนทนพอหลังๆมันเริ่มมีกำลังจิตมันแก้วกล้าอาจหาญร่าเริงแล้วทีเนี้ยทุกนะแต่อีกฝั่งหนึ่งแก้วกล้าอาจหาญร่าเริงกูเห็นมึงแล้วรู้เช่นเห็นชาติมึงแล้วว่าภพชาติเกิดยังไง ไม่ยั้งเลย สติอย่างเดียวสติอย่างเดียว อย่างเดียวเลย มันสะบั้นเอง เราไม่ได้ดับอุปทานมันดับเอง
แต่เราต้องมีสติตั้งมั่น
ดับเพราะเหตุมันหมดไปเจตนาหมดไปแหละ อุปทานจะหมดไป นั่นแหละธรรมะ ได้เห็นธรรมนั่นแหละ ได้เห็นสัจธรรมแล้วพวกเราก็มีอยู่แล้วทุกคนด้วย ไม่ได้อยู่ที่พระไม่ได้อยู่ที่วัดไม่ได้อยู่ที่แม่ชีคนไหนไม่อยู่กับหัวโล้นไม่ได้อยู่กับฆราวาส ไม่ได้อยู่ที่ไหนอยู่ในตัวมึงนั่นแหละ มึงจะเข้าไปหามันไหมล่ะ มึงจะเข้าไปพบความจริงไหมล่ะสถานที่ก็ไม่เกี่ยว ถูกไหมแต่ที่สร้างเนี่ยเพื่อเกื้อกูลกันให้มาได้ฟังธรรม บางคนอยู่ที่เล่าที่เรือนคือเรื่องเยอะ
ใช่
คือมันพัวพันอะเนาะ
ใช่ถูก
คืองานมันเยอะมันไม่สามารถที่อยู่คนเดียวได้ก็มาอาศัยสถานที่เพื่ออะไรเพื่อกลับไปอยู่กับความเป็นจริงได้นะไม่ใช่เพื่อหนีนะ กูไม่เคยให้ใครหนีคนหนีคือคนที่ขี้ขลาด ธรรมะที่แท้ต้องใช้ในชีวิตประจำวันได้ และต้องอยู่กับโลกได้แบบเข้าใจโลก ถ้ามึงอยู่กับโลกไม่ได้มึงหนีโลกมึงก็ยังไม่ใช่ธรรมแท้เป็นธรรมปลอม เราจะเข้าใจโลก แล้วมันไม่ติดโลก เหมือนน้ำกิ้งบนใบบัว ไม่ติด และเรียบง่ายมากเลยชีวิตธรรมดามากเลย ยิ่งบวชนะแทบไม่ได้ใช้อะไรเลย เสื้อผ้านี่ก็ไม่รู้ใส่ มีแค่ 2-3 ชุดเนี่ย คือจบแล้ว นะเครื่องประทินผิวก็ไม่ได้มีอะไรของใช้ก็ใช้ปัจจัยสี่ นะ กินก็คือกินแค่ก่อนเที่ยงนะจบแล้ว มึงจะเอาเงินเยอะแยะไปทำอะไร
ใช่
นะตายไปก็ไป
ไม่ได้เลยแล้วอยู่กับความทุกข์
แต่ว่าที่ทำทุกวันนี้ผ่านมือเพื่อทำประโยชน์
ใช่
เพราะว่าถ้าไม่ผ่านมือของผู้ที่บริสุทธิ์เนี่ยมันก็ไม่เกิดประโยชน์ถูกไหม
ใช่
เอามาทำประโยชน์แค่นั้นเอง ทำประโยชน์บอกว่ายุคนี้ดี ที่ยังคือยังได้รู้ได้เห็นธรรมและได้เจอเรานะ เพราะว่าอะไรมันสามารถมานั่งคุยได้
ใช่ใช่
มันนั่งมาคุยได้แต่ที่เราต้องไปปฏิบัติเอง ไปทำเองปฏิบัติเองแค่นั้นเอง ปฏิบัติแต่อย่าเชื่อเตือนอย่างหนึ่งว่า ที่มาทั้งหมดนี้อย่าเชื่อในสิ่งที่เราพูด นะไปที่ไหนก็แล้วแต่แม้ครูบาอาจารย์พูดก็อย่ามึงเชื่อแม้คัมภีร์พูดก็อย่ามึงเชื่อไปปฏิบัติเอง เราจะรู้ว่าสิ่งที่เราพูดมันเป็นความจริงไหมเราค่อยเชื่อ มันจะไม่เป็นความเชื่อที่งมงาย เอาไปปฏิบัติ
วันนี้ไม่เสียกับที่ต้องมาจากเพชรบุรีแล้วเป็นไข้ด้วยแม่ชีไหนมาหา
เช้าตื่นมา
ไข้เคยคิดแล้วแต่ไม่มาแล้วไข้มีเถิดแล้วก็เป็นไข้ไปเลย
ตั้งใจจะมาให้ถึงแบบ
ก็เหมือนกับเป็น
ก็ตั้งใจจะมาแต่ว่ามาป่วยก็
จะป่วยก็แบบ
ความมุ่งมั่น
เรา
ใช่
นี่แหละอะไรก็ขวางไม่อยู่
เมื่อเช้าว่าจะกลับผมบอกเฮ้ย เขาบอกว่ามาจากเถิ
มันปวดมันล้าหมดแล้วไม่ใช่มันล้า
นตัดมาลีแล้วลีก็มาลำนาบ้านโฮ่งเนี่ย
คุ้มค่าที่สุด
มันใกล้กว่าที่แรกว่ากะว่าจะไปลำปาง
เออ
เพราะว่าอะไร
แล้วย้อนกลับลำพูนแล้วก็
ถ้าจิตมันพลิก
ใช่ใช่
ปัญญามันเกิด
ใช่
กี่ กัปกี่กันกี่ภพกี่ชาติที่จิตเราไม่เคยพลิกเลยปัญญาเราไม่เคยเกิด
อืม ใช่ใช่
นั้นการเกิดปัญญาไม่ใช่เรื่องง่าย
อืม
คนที่มีบุพกรรมต่อกันนั่นมันแค่ถึงเวลาถึงวาระถึงรอบของมัน
อืม อืม
มันไม่ใช่ว่าแม่ครูเก่ง แต่มันเป็นเรื่องกระแสจิตกับจิต
อืม อืมอืม
เขาเรียกว่าบุพกรรมต่อกัน
อืม
ที่ได้มาเจอกัน
อืม
อาจจะเป็นลูกศิษย์อาจารย์ครูบาอาจารย์กันมาก่อนกลับมาเจอกัน
อืมอืม
ก็ต่อแต่แม่ครูไม่ต่อ
อืม
ภพชาติที่แล้วนำพากันผิดไปนิดนึง
อื
<laughs> ไม่จบ
ม
สร้างบารมี
อืม
พบใหม่
แย่มากเลยตื่นมาบอกจะไม่มาบอก ไม่เอาชนะมาร
ดีแล้ว
อืม
ยิ่งจะมาภาษาเยอะมาก
ป่วยเลยค่ะ
ไอ้นั่นรถเสียอยู่ลำปางนู่น
เออ
เชื่อไหมว่าให้เพื่อนมาส่งยังไม่มีรถกลับเลย
อืม อืม
เมื่อเช้าบอกมันมีไม้เราไป
อืม อืม
แล้วก็วันก่อนมาจากขอนแก่นเนาะตั๋วไม่เคยมีปัญหาตั๋วมีปัญหาขึ้นเครื่องไม่ได้
อืม อืม
เขาบอกว่าต้องรอนู่นอีก 4-5 วันมันโทรมาหาแม่ครูเลยทำยังไงแม่ครูบอกมึงใจเย็นๆเดี๋ยวกูจัดการเอง
อืม
ให้มึงอยู่เฉยๆอย่ากระวนกระวายอย่าทุกข์ร้อนมึงตั้งมั่น
อืม
มีจิตตั้งมั่นในพุทธธรรมสงฆ์อย่าหวั่นไหว
อืม
เอาความสงบหรือความนิ่งชนะการเคลื่อนไหว อย่าไปด้วยความเร่าร้อน
พอจะ